ซึ่งรถคันนี้นะครับก็จะเป็นรถตำนาน 2 จังหวะเลยแหละทุกคนซึ่งมีแค่ 99 คันบนโลกนะครับอยากได้เลยแต่ว่าคงไม่มีปัญญาขับอ่ะ <laughs> ขาไม่ถึง <laughs> ตัวพันทางนั้นมีผมคันเดียวที่ใช้ 500 ซีซีอ่ะนะฮะไอ้คันข้างหน้าเราเนี่ยมันนามสกุลโอคอนเนอร์ว่ะ มันเป็นลูกของไบอันโอคอนเนอร์เปล่าวะ <laughs> ยังไงตัวพันว่าไงตัวพันว่าไง ตัวพันว่าไงตัวพันว่าไง อ๋อยังไงครับ ตัวพันเหรอครับตัวพันเหรอครับ ยังไงล่ะครับโอ้โห โอ้เอาเรื่องว่ะ โลโลชโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม Channel ครับผมวันนี้ก็อยู่กับ RIDE ภาค 6 กันต่อนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยฮะเราจะไปเล่นรถคันนี้กันนะครับรถคันนี้มีชื่อว่า ยี่ห้อซูเทอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจว่ามันสะกดยังไงนะน่าจะเป็นซูเทอร์เร็กซิ่งนะครับผมซึ่งรถคันนี้นะครับก็จะเป็นรถตำนาน 2 จังหวะเลยแหละทุกคนซึ่งมีแค่ 99 คันบนโลกนะครับตัว 500 MMX คันนี้เนี่ยเป็น Legendary Bike เลยนะทุกคนเป็นรถหายากนะครับซึ่งเป็นรถที่เอาไว้วิ่งในสนามเท่านั้นนะครับไม่สามารถวิ่งบนท้องถนนได้นะครับผมเดี๋ยวจะเอาคันนี้ไปเล่นกันนะครับราคา 150,000 นะครับผมซื้อเลย ไม่มัวรีรอครับซื้อไปเลยละกันนะครับผมนี่ สวยมากนะครับผมเป็นรถ2จังหวะนะครับตำนาน2จังหวะเลยตัวแรงนะครับผมคันนี้ นี่ ใส่ท่อ Akrapovic มาแล้วด้วยนะฮะรถนี่คือแบบแต่งมาแล้วป่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูที่ garage กันดีกว่านะครับผมดูซิว่าคันนี้เนี่ยเปลี่ยนสีเปลี่ยนลายได้ไหม <laughs> ลองดูดิ change โอ้โห change ไม่ได้นะครับผมลอง search ออนไลน์ดิว่ามีคนเขาแต่งลายนี้กันหรือเปล่า อยากได้สีอื่นนะครับอยากได้สีเขียวอะไรเงี้ยเอ้ย มีลายนี้เหรอเดี๋ยวดาวน์โหลดโปรเจกต์มาดูซิว่า มันสวยแค่ไหนนะครับนี่อุ้ย <laughs> สีแบบ โดนใจมากเลยนะครับ สีนี้เลยที่ใช่นะครับผมชอบเลยชอบเลย แล้วเวลาใช้ไงใช้แบบนี้เลยใช่ไหมอ๋อ โอ้ย สีแบบ บาดใจมากนะครับผมเอาสีนี้เลยละกันนะฮะ เฟี้ยวฟ้าวสุดๆนะครับผม น่าจะแต่งอะไรไม่ได้แล้วมั้งแต่งอะไรไม่ได้นะครับแค่ ซื้อยางใหม่ได้นะครับเป็นยาง slick เท่านั้นนะครับผมยี่ห้ออะไรเนี่ยมีหลายยี่ห้ออยู่เหมือนกันนะครับผมไปอุดหนุนอะไรดี Bridgestone แล้วกันไหม ผมมาอุดหนุน Bridgestone สักอันหนึ่งแล้วกันนะครับผม 5,000 นะฮะสวยมากอะทุกคนสวยจริงอะไรจริงนะครับก็มีแค่ว่า576 ซีซีนะครับ เป็นรถ2จังหวะ4สูบนะครับผมคันนี้ power ไม่ได้บอกน้ำหนักก็ไม่ได้บอกนะครับ โอ้โหแล้ว performance point อยู่ที่876นะครับคันนี้ สวยงามมากอะทุกคนอยากได้เลยแต่ว่าคงไม่มีปัญญาขับอะ <laughs> ขาไม่ถึง <laughs> ปวดใจตรงนี้แหละทุกคน ผมนี่ชอบอยู่นะบิ๊กไบค์แต่ว่าพอไปขึ้นไปคอมปุ๊บโอ้ขับไม่ได้นะครับ ตัวเตี้ยไปหน่อย <laughs> เดี๋ยวขอปรับ AI นิดนึงได้ไหม Adaptive เหรอ ขอเป็นHard 80% แล้วกัน มาที่แบรนด์เฮดแต่ผมก็อ่านไม่ค่อย ถูกว่ะ <laughs> มาเจอกันที่สนามนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะว่ารถเรานี่จะวิ่งเป็นไงนะครับผม เดี๋ยวเราไปแข่งกันเลยดีกว่ามา บอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวแน่นอน นี่ โอ้โหเสียง เอาเรื่อง มาครับ ไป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  ออกตัวไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เพราะว่าเมื่อกี้ลืมปิด traction โอเคลืมเปิด traction หรอกโอ้โห มา fight กับตัวพันหน่อยดิ นะครับ เรา500ซีซีนะเว้ย500ซีซีไปสู้กับตัวพันน่ะ โอ้โหเอาเรื่องจัดอะ มาดิ ตัวพันก็ตัวพันดิ นะ ต่อให้ตัวพันเลย เราอุ้ย เรา500ซีซีแต่เรา ไหวแน่นอนนะครับโหแต่ว่า ตรงนี้เกี่ยวกันนิดนึง โอเค โอเค แป๊บ รอบเราสูงหน่อยนะ เราต้องเปลี่ยนเกียร์รอบสูงๆหน่อย แป๊บ โอเค โอ้สนามนี้ไม่ค่อยได้มา ไม่เก่งเท่าไหร่ โอเค มาครับ โอ้ feel เหมือนเนเบิร์กลิงเลยเนาะ โอเค ไอ้คันข้างหน้าเราเนี่ยมันนามสกุลโอคอนเนอร์ว่ะ มันเป็นลูกของไบอันโอคอนเนอร์เปล่าวะ <laughs> ใช่ไหม มันนามสกุลโอคอนเนอร์อ่ะ มันลูกไบอันหรือเปล่า โอ้โหเสียง สองจังหวะในตำนานครับ กลับมาพังงาดอีกครั้ง โอเค โอ้โหสนามนี้เข้ายากอยู่เหมือนกันนะ โอเค โอ้ยลัดสนาม โอ้ตามใครไม่ทันเลยว่ะ ไม่ใช่ว่ารถมันไม่ดีนะผมขับไม่เก่ง ไปครับ โอ้ย โอ้ยเสียง แบบ สะใจมาก ไม่ได้ขับ2จังหวะมานานมาก ได้ขับอีกทีรู้สึก เหมือนย้อนคืนวันวานไงไม่รู้ เมื่อก่อนผมขับ2จังหวะนะครับ ผมขับHonda Nova สมัยนั้นรถ2จังหวะนี้แรงมาก ไปฮะ แต่ด้วยเทคโนโลยีมันเก่าเนาะ มัน ไม่รักโลก คนก็เลยไม่ค่อยนิยมเพราะว่ามันต้องเติม auto lube ด้วย โอ้โหโดนแซงว่ะ เบียดนิดนึงเบียดนิดนึงอ๋อมาดิ โอเค โอ้โหโดนแซงว่ะ โดนแซงโดนแซง แป๊บ ไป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  โอเค โอ้โห ถ้าวัดกันทางตรงนะผมว่า รถเราเนี่ยแรงกว่านะ เพราะว่า2จังหวะมันแรงอยู่แล้วเนาะ เอามาสู้กับตัวพันนะคิดดูดิ ผม500ซีซีนะครับ แต่ที่แข่งด้วยนี่ตัวพันทั้งนั้นเลย โอ้โห มันมากมันมากทุกคน ไปอะ โอ้ยไอ้พวกข้างหน้านี่ก็ เร็วจริงผมตามไม่ทันเลย โอเคครับไป โอ้ตามไม่ทันครับได้อันดับที่6นี่ครับผม เร็วมากเร็วมากเนี่ยตัวพันทั้งนั้นเลย <laughs> เจอตัวพันทั้งนั้นนะฮะ ไม่ธรรมดานะบอกก่อน500ซีซีเอาไปไฟกับตัวพันนะคิดดู เอาเรื่องจัดนะครับเดี๋ยวไปสนามอื่นบ้างนะครับผม ไปสนามไหนดีอะ นี่มาเจอสนามเลอมังครับ24ชั่วโมงแต่เราไม่ได้ขับ24ชั่วโมงนะ เราขับแค่3รอบตาโทมัสนี่คือตัวเต็งใช่ไหมเรานี่ออกตัวอันดับ12 <laughs> เอาเรื่องจัดนะครับ start grid มีใครบ้างโอ้โห มีดูกติไปนิกาเล่นู่นน่ะโอ้โห MV Agusta F4 YZF R1 นี่โอ้โหตัวพันทั้งนั้นน่ะทุกคนนี่ S พันก็มานะครับผม ตัวพันทั้งนั้นน่ะมีผมคันเดียวที่ใช้500ซีซีอ่ะนะฮะ บอกเลยว่า ตึงจัดนะครับผม ออกตัวอันดับ12ซะด้วย มาเดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวเขาดูตอนออกตัวนี่ เดี๋ยวเขาดูตอนออกตัวนะนี่มาครับ เออยังไฟได้อยู่ยังไฟได้อยู่ ตามตัวพันทันนะคิดดูดิ โอ้ยไปครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมาไงเนี่ย โหไอ้นี่มาไงไม่รู้ว่าทุกคนผมเกือบไปละ ผมเกือบคว่ำไปละ เย้ ไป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  โอ้โห มาครับ มาครับ โอเค รู้สึกพอ AI ลดลงรู้สึกว่าพอตามทันหน่อย มา โอเค อุ้ย โดนเบียดโดนเบียด ไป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  โอ้โหเร็วมากเลยอันดับหนึ่ง โอเคครับ โอ้ย มันความรู้สึกมันเหมือนจะตามทันแต่ว่าก็ยังตามไม่ทันว่ะ จังหวะออกโค้งจังหวะอะไรเงี้ยเราช้าไปหน่อยนะครับ แต่ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะเอา500ซีซีมาไฟกับ1000ซีซี โอเค ไป รอบแรกยังอยู่อันดับ2ครับ ตามปานิกาเล่ไม่ทัน เอาแต่ทางตรงว่าไง ทางตรงแซงครับผม ทางตรงแซงเว้ย บอกแล้วว่าเราแรงมาก ขอให้มีจังหวะเท่านั้นแหละ นั่นไงนั่นไงแหกโค้งผมมาแหกโค้ง โอเค อุ้ย เกี่ยวกันนิดนึงไม่นิดละ เจ็บเจ็บเจ็บ ไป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  โอเค เล่นเกมนี้ต้องมีสมาธินะไม่งั้นแล้วหลุดโค้ง มันเป็นเกมที่ไม่ใช่ว่าเร่งเอาเร่งเอาได้นะ ระยะเบรกที่สำคัญมากนะครับ ถ้าระยะเบรกไม่พอก็คือแหกโค้งไปเลย โอเคฮะมา สู้เขาหน่อยเว้ย500ซีซีก็แรงได้เว้ย2จังหวะในตำนาน มาครับ โอเค โอเค ไปครับ โอเคนำเว้ยนำเว้ย มา โอเค โหผมเม้มอยู่นะ เม้มในที่นี้ก็คือแบบว่าตั้งใจครับ อาจจะพากไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าเม้มอยู่ ไปไปไป นี่อยู่ทางตรงดิ โหทางตรงนี่คือแบบปูดปาดมาก ทางตรงแบบมันปูดปาดจริงๆทุกคน ไปฮะ อันนี้ผมเปิด traction 4ไว้นะ ถ้าปิด traction บอกเลยว่ารถพุ่งกว่านี้นะครับ เอาเน้นง่ายไงเราเน้นขับง่าย เราก็เลยเอา traction เท่านี้ไว้ก่อน โอ้ย มันมาก ผมชอบเสียงมันนะ ไปครับ พอได้ทางตรงปุ๊บก็คือปูดปราดจริงปูดปราดจริง โอเค ไป โหมันว่ะ โอเค โค้งสุดท้ายแล้วเพื่อน ไปครับ เดี๋ยวไป เย่ อันดับหนึ่งครับผม เสียงแบบปืดปืดนะ เสียงแสบดากมาก สะใจโคตรนะครับ เอาเรื่องจัดนะครับผม โอเคเลเวลเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้เลเวล60กว่าแล้วนะครับ ได้เงินมาเพียบเลยนะฮะ เจ๋งดีเจ๋งดีโหเป็น2จังหวะที่แรงจริงนะครับจริงๆ2จังหวะมันก็ไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวนะแต่ผมเลือกเล่นคันนี้ก็เพราะว่ามันเป็นรถที่หายากนะครับมีแค่99คันบนโลกเท่านั้นนะครับแล้วก็วิ่งบนถนนจริงไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันเป็นรถแข่งนะครับผม ไม่ใช่ว่ามีตังค์แล้วจะซื้อได้นะครับในชีวิตจริงเนี่ยค่อนข้างหายากนะครับ มีโหมด Endurance ด้วยนะครับผมนะก็ <laughs> แข่งกันน่าจะยาวอยู่โหมด Endurance นะครับมันมีเนเบิร์กลิงด้วยนะ แต่วิ่งเนเบิร์กลิงคงไม่ไหววะผมอะ มาวิ่งทาง ตรงๆกันหน่อยดิถ้าเกิดว่าเป็นทางที่ไม่ได้เลี้ยวมากนะครับเป็นทางที่แบบว่าตรงๆแบบนี้ เราจะไปสู้คนอื่นคันอื่นไหวหรือเปล่านะในเรื่องของ top speed อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อัตราเร่งอ่ะ แน่นอนว่ารถเราฟิลฟ้าวอยู่แล้วนะครับแต่เรื่อง top speed จะไหวหรือเปล่าเขาบอกว่าได้354เลยว่ะ ผมไม่เชื่อ ผมว่ามันน่าจะได้มากกว่านั้นนะอ่ะ360ไป ลองดูครับลองดู โอ้เดี๋ยวรู้เรื่องเลยนะครับ นี่ มาดูซิว่าเราจะสู้ตัวพันไหวเปล่า ไป โอเค ไปครับ ไปครับ โอเค ยังไงตัวพันว่าไงตัวพันว่าไง ตัวพันว่าไงตัวพันว่าไง อ๋อยังไงครับ ตัวพันเหรอครับตัวพันเหรอครับ ยังไงล่ะครับโอ้โห โอ้เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะทุกคน ไม่ธรรมดานะเว้ย โอ้ไม่ธรรมดานะเว้ย อ๋อดิ ตัวพันก็ตัวพันเถอะ เจอ500ซีซีเข้าไป อึ้งเลยอึ้งกิมกี่เลยโอ้โห นำครับผม โอ้แรงเวอร์ว่ะ เอาเรื่องจัดทุกคนเอาเรื่องจัด โอเค โอ้ยมันมาก คืออยากให้มีแบบด่านที่มีทางตรงยาวๆมากกว่านี้นะ ถ้ามีทางตรงยาวมากกว่านี้คือแบบ อยากรู้ว่ามันจะซัดได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ โหแต่น้ำห่างมากอะ น้ำห่างเวอร์อะ โอ้โห-2.8 วิทางตรงแบบนี้ไกลอยู่นะ เอาเรื่องจัดทุกคน โอ้โห แรงเวอร์ทุกคนนะ300กว่าไปแล้วทุกคนนี่500ซีซีจริงปะเนี่ย จนผมเริ่มคิดแล้วว่ามันไม่ใช่500ซีซีแล้วมั้ง มันแรงเวอร์วังมาก ไปครับ แรงจริงแรงจริง ถ้าทางตรงมันยาวกว่านี้หน่อยอ่ะ350มีให้เห็นแน่นอน ไปฮะ โอ้ย เอาเรื่องจัดอะยกล้อได้ไหม ยกล้อได้ด้วยอ๋อยกล้อโชว์ ยกล้อโชว์ได้ด้วยนะครับ Yes โอ้มีใครตามทันนะทุกคน เอาเรื่องมากเอาเรื่องมาก เวอร์วังนะครับตัวพันทั้งนั้นเลยนะที่มาแข่งกับเราเนี่ย <laughs> ความเร็วสูงสุดที่ทำได้เมื่อกี้นะครับ316 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและนี่ก็คือรถที่เรียกว่าเป็นตำนานนะครับตำนาน2จังหวะเลยก็ว่าได้นะครับผมจริงๆครับผมอยากจะไปเล่นตัวเจ้า NSR อะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นตำนานกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นตำนานตัวแรงโคตรนะครับของ2จังหวะนะฮะก็ประมาณนี้กันครับสำหรับวันนี้นะครับก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยละกันถ้าชอบมากก็ช่วยเมนให้หน่อยนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะทุกคนอุดหนุนตะกร้ากันได้นะผมก็จะฝากพวกโมเดลขายของผมก็ได้ค่าในหน้าไปนะ ประมาณนี้ทุกคนอยากให้ผมเล่นรถคันไหนก็ลองเม้นบอกกันได้นะครับก็เดี๋ยวจะไปสรรหามาเล่นให้ดูเนาะโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย